โลโลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel กับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hot Wheels Unleashed วันนี้เราก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำการซื้อนะครับผมซื้อกล่องสุ่มมาไว้ละสี่กล่องนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูซิว่าเราจะได้รถอะไรนะครับผมก็เล่นไปมาพักหนึ่งแล้วนะขอได้รถเจ๋งๆสักทีเถอะและแล้วก็โอ้โหรถเริ่มเกมเลยครับ <laughs> อีกรอบนึงมาดูซิรถตำนานต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหรถตำนานครับผม Ford Truck นะครับผมหนึ่งเก้าห้าหกนะฮะนี่เป็นรถระดับตำนานกันเลยทีเดียวโอ้โหแต่ว่าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ว่ะเออมันคือ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะใช่นะมาครับโอ้โหระดับทั่วไปนะครับผมอะไรวะเนี่ย Street Creeper ครับผมเฮ้ยคล้ายๆ Bone Charger เลยนะแต่อันนี้เป็นแมงมุมนะครับเออนี่เป็นแมงมุมมาครับรถคันต่อไปและแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> รถเตาปิ้งขนมปัง <laughs> อุ้ยแต่ boost เยอะมาก boost เยอะครับเพราะว่าควบคุมยากแล้วก็ความเร็วมันไม่ค่อยเร็วเนี่ยนี่คือรถปิ้งขนมปังนะครับผมหมดแล้วอะไรวะได้รถ <laughs> ได้รถไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่เลย <laughs> นี่มาดูคอลเลกชันทุกคนกีเปิดคันไหนได้มานะนี่คันนี้ครับเป็นรถระดับตำนานกันเลยทีเดียวนะครับผมสามารถขายได้นะแยกส่วนได้ด้วยนะครับแล้วก็ผมเปิดคันไหนมาว่านี่ผมเปิดคันนี้มาทุกคนเป็น Dodge Charger Daytona นะครับอ่าอันนี้ก็แบบเป็นรถหายากเลยนะครับผมแล้วก็มีคันนี้เป็น เอฟ วัน นะครับ Winning Formula เนี่ยมีรถหลายคันวันนี้แล้วก็อันนี้โหเดี๋ยวผมแยกชิ้นส่วนก่อนนี่เผาเป็นน็อตเออเผาเป็นน็อตเลยนะครับแล้วก็เราจะได้เอาน็อตเนี่ยเอาไว้อัปเกรดรถคันอื่นๆนะครับผมอีกคันนึงอยู่ไหนอะนี่นี่คันนี้เออโคตรเท่คันนี้มันเหมือน Bone Charger เลยครับแต่ว่ามันเป็นไม่ใช่กะโหลกไม่ใช่กระดูกนะครับแต่เป็นใยแมงมุมนะครับผมอ่าเป็นรถ street แมงมุมนะฮะเดี๋ยวเอาคันนี้ไปเล่นก่อนเอารถปิ้งขนมปังไปเล่นก่อน เพราะว่า boost เยอะดีเอารถขนมปังไปดีกว่านะครับผมไปครับจัดไปครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกันในโหมดแบบแข่งด่วนนะแบบว่าอยากจะลองสนามอื่นบ้างนะครับผมที่ไม่ใช่สนามสนามเดิมอ่ะเนี่ยอยากจะไปแบบด่าน Sky Skyscraper อะไรเนี่ยนะครับรู้สึกว่าด่านมันมีไม่กี่ด่านนะทุกคนผมจะบอกว่าด่านมันมีแค่ห้าด่านนะครับแล้วก็ห้าด่านเนี่ยมันก็จะมีแยกไปเป็นแปด แปดด่านย่อยนะครับผมมีห้องใต้ดินมีสนามสเก็ตพื้นที่วิทยาลัยแล้วก็โรงรถแล้วก็ตึกละฟ้านะครับผมมันมีแค่นี้เนี่ยมาเดี๋ยวผมมาเล่นด่านแรกก่อนดีกว่านะครับผมกับรถที่มีชื่อว่าเครื่องปิ้งขนมปังเคลื่อนที่ <laughs> ความเร็วหนึ่งขีดนะครับควบคุมก็หนึ่งขีดบอกเลยว่าคันนี้คุมยากแน่นอนนะแต่ว่า boost มันเยอะไง boost เยอะก็อาจจะแบบได้เปรียบคนอื่นตรงที่ว่าเรายิง boost ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะเออรอดูครับผม มาครับรถปิ้งขนมปังขึ้นที่ครับ พร้อมลุย ชาร์จ มาครับ ออกตัวก็ยิง boost ไปก่อนเลย ไปครับยิง boost ยิง boost ไปครับนี่แซงแซงแซงโอ้แต่คันอื่นยิงทีเดียว <laughs> ยิงทีเดียวมันไปนู่นเลย โอเคเฮ้ยพอ drift ได้อยู่ทุกคนนะ พอ drift ได้อยู่นะ ยิงในตัดไป โอเค โอ้ยตรงนี้ยิงในตัดไป ไปครับ ไปครับ ยิงในตัดไปครับในตัดเรามีเยอะ พุ่งไปเลย ไปเลยลูกพ่อเฮ้ยเรานำอันดับหนึ่งว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง drift โชว์หน่อยดิ drift โชว์หน่อยเออทำเป็นเล่นไป drift โชว์ได้โอ้ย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 โอ้อะไรของมึงเนี่ย โอ้โดนเบียดนะครับ โดนเบียดออกอะเมื่อกี้โอ้โหเสียดายมากเลย ไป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  ไปเว้ยไปเว้ย boost เรามีเยอะ เราไม่ยอมแพ้หรอกทุกคน <laughs> boost เรามีหกอันนู่นอะ โอ้โห boost เรามีเยอะมาก เหมือนเราขี้โกง boost เขายังไงไม่รู้อะ <laughs> ดูดิ แป๊บเดียวตามทันแล้วอะ อ๋อ โคตรเฟี้ยวคันนี้ ไปครับพุ่งไป วู้ฮู้เฮ้ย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 เลย <laughs> เวลาเวลาโดดเราต้องดูนิดนึงนะครับผม ระวังเลยนะ ไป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  โอ้เลี้ยวไม่ดีว่ะคันนี้ เลี้ยวแย่มาก ไปเว้ยไปเว้ย มีดีอยู่อย่างเดียวคือบูทเยอะนะครับ ไปครับผม นี่โดดโชว์ เฮ้ยคว่ำคว่ำ <laughs> เฮ้ย ยังตามเขาอยู่ครับ ยังตามเขาอยู่นิดนึงนะ ยิงกันตัดไปอุ้ยขอบทาง โอ้โหตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วครับผม รถปิ้งขนมปังนี่ถ้าผมไม่แหกโค้งก่อนเนี่ยผมชนะไปแล้วเนี่ย จริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น เสียดายพลาดตรงแหกโค้งไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบ นี่แซง แซงไป วู้ฮู้ ไปครับ อันดับสองนะครับทุกคน แซงครับโอ้โหเป็นไง เนี่ย drift โชว์นิดนึงอ่าไปยิงยาว ยิงยาวครับจังหวะนี้ drift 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 โชว์ drift โชว์ drift สวยงามมากแล้วก็ไปต่อครับเอ้า <laughs> อะไรของกูเนี่ย <laughs> ขับรถเลยกูเนี่ยโอ้ตาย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  ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบในตัดในตัดอื อันดับสามครับผม <laughs> เกือบชนะแล้วเมื่อกี้ถ้าผมไม่ไปชนขอบทางก่อนนะผมบอกเลยว่าชนะแน่นอนครับ โอ้เสียดาย <laughs> มาต่อไปเราเอาคันไหนไปเล่นต่อดีเอาคันนี้ไปก่อนดีกว่าทุกคนคันนี้มีชื่อว่า Street Creeper นะครับผมเป็นรถแมงมุมนะฮะ รถแมงมุมก็ต้องไปเล่นแบบพวกด่านแมงมุมว่ะบอกเลยว่าเราเอารถแมงมุมมาเราจะไม่เจอใยเว้ยอ่าเพราะว่าใยอยู่กับเราไงอ่าเกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยว <laughs> ไม่น่าเกี่ยวทุกคนมามาดูครับว่ารถคันนี้จะวิ่งดีขนาดไหนครับมีบูทให้สามอันนะครับผม มาครับพร้อมลุย ออกตัวไปครับ ไปไปไป let's go เฮ้ยคันนี้ดิฟได้อยู่ดิฟได้อยู่สวยด้วยสวยด้วย โอเคโอเค ไปครับยิงไอ้ตัดไป ยิงไอ้ตัดไป ข้างหน้ามีใยแมงมุมครับ มีใยแมงมุมครับปึ๊บหลบได้เออเป็นไงล่ะ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว บอกแล้วว่าเอารถแล้วรถแมงมุมมาครับเราจะไม่เจอใยแมงมุมเว้ยเออเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> น่าจะเกี่ยวครับ เออแมงมุมมันอาจจะบอกว่ามองเห็นว่าเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะมันเลยไม่ยิงใส่อะไรเงี้ยเออเกี่ยวป่ะพี่อัน <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะไม่น่าเกี่ยว ไปครับผม ยิงยาวไป ไปไปยาวไปยาวไป ข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะมีแมงมุมอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมหลบก่อน โอเคจังหวะนี้แล้วยิงไปครับโอ้โหเป็นไงครับแมงมุมทำอะไรผมไม่ได้ครับ <laughs> ทำอะไรเราไม่ได้บอกแล้วเห็นไหม ไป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 ยิงยาวไป ดิฟโชว์ดิฟโชว์อ่ายิงไอ้ตัดหนี โอ้โหโอ้โห เอฟ วัน มันแรงว่ะ เบียดมัน ไปครับหนีจังหวะนี้หลบได้หลบได้เออเฮ้ยจริงว่ะเอารถเอารถแมงมุมมาแมงมุมมันไม่ยิงใยใส่เราเว้ย มันยิงใยใส่ เอฟ วัน เฉยเลยเมื่อกี้ เออจริงเนี่ย ตอนนี้รอบที่สองแล้วครับอันดับหนึ่งครับผม เฮ้ยคันนี้วิ่งดีนะทุกคน วิ่งดีครับคุมง่ายดี โอ้ยไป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  บางทีจุดที่จะดิฟมันไม่ดิฟบางทีจุดที่เราจะไม่ดิฟมันดิฟนะทุกคน โอเค ไปครับข้างหน้ามีใยแมงมุม ดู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 นี่เป็นไงโอ้โหหลบได้อีกแล้ว <laughs> เป็นไงหลบได้อีกแล้วครับผม ฟิวฟาว สงสัยมันเห็นว่าเป็นเพื่อนครับมันเลยไม่ยิงใยใส่เราเลยครับมันยิงใยไปทางอื่นนะทุกคนนะ เออแน่นอนว่า แบบนี้ก็โกงอะดิเออเกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าเกี่ยว <laughs> จริงๆมันเป็นความสามารถพิเศษกับผมเองนะครับผมสามารถหลบหลบใยแมงมุมได้ครับ นี่ครับโอ้ <laughs> กูเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าความสามารถพิเศษ <laughs> เรียบร้อยเจอใหญ่เต็มๆเลย ไปไป drift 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 เอาในตันหน่อย แล้วก็ยิงไปทีนึงครับ ยิงอีกทีนึงครับผมไป ยิงยาว อุ้ยนำแบบนำห่างมากอะทุกคน นำแบบห่างเวอร์อะ สุดยอดสุดยอด ดูไม่มีใครตามผมทันอะ โอ้โหแน่นอนมากทุกคนนะครับ drift โชว์ drift โชว์ เจอใยแมงมุมอีกแล้วเขาดูนะเขาดูนะ ยู <laughs> หลบได้หลบได้ เย่อันดับหนึ่งแบบงงๆครับผม ไม่มีใครตามทันนะ ถือว่าเป็นรถที่ดีเลยนะครับคันนี้ กับเจ้า อะไรนะจำชื่อไม่ได้ Street Creeper นะครับ แน่นอนแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวเอาคันอื่นไปต่อนะครับผมเอาคันนี้ไปดีกว่าทุกคน Dodge Charger Daytona นะครับคันนี้นี่ความเร็วสามขีดนะควบคุมสามขีด ก็น่าจะวิ่งดีอยู่นะแล้วถามว่าเป็นรถหายากด้วยนะครับผม รถหายากก็มันต้องวิ่งดีนะครับหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ มาครับ Dodge Charger Daytona ครับผม รถหายากดูซิว่าจะวิ่งดีขนาดไหน พร้อมครับผม มา ในตัดนี่มีแค่ขีดเดียวนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถโกงไง มันเลยมีขีดเดียวนะครับผม ไปครับพุ่งขึ้นไปครับ ยิงไอ้ตัดไป ยาวไปยาวไปเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายขวา อ่าเลือกซ้ายแล้วกัน ไปครับผมโอ้โหอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งแบบงงๆ อุ๊ยโอ้โหชน ไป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 มีคนตามเรามาแล้วมีคนตามเรามาแล้วไปให้ไวเลยครับ ด่านนี้ไม่ค่อยมีโค้งให้ดิฟสักเท่าไหร่วะทุกคนนะ เนี่ยเราตีลังกาอยู่นะครับทุกคน อันนี้มันเป็นสนามแม่เหล็กนะครับมันเป็นพื้นพื้นแม่เหล็ก เรากำลังวิ่งแบบหัวทิ่มอยู่นะครับผม ไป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  โอเคครับ อย่าไปครับ เลี้ยวดีนะคันนี้ แต่ว่าด่านนี้มันไม่มีโค้งให้ดิฟสักเท่าไหร่ครับผม ถ้ามีโค้งให้ดิฟนี่ผมว่าดิฟมันเลยนะ ไปเว้ยไปเว้ย มีคนตามเรามาแล้ว เลี้ยวไปเลี้ยวไปเฮ้ยอุ้ยลืมไปว่าต้องเลี้ยว ไปครับอันดับหนึ่งยังเป็นของเราอยู่นะครับผม ยังไม่มีใครตามเรามาทันนะครับ โอ้โหชน ไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ โดนตามทันแล้วว่ะทุกคน นี่รถรถมันแรงว่ะรถมันแรง โอเคดิฟโชว์ดิฟโชว์ยิงไอ้ตัดหนี ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย โอ้โหเฮ้ยมันมันแซงเราได้ไงวะ มันแซงเราได้ไง ไม่ได้แล้วทุกคนต้องรีบตาม ยิงกันตัดไปครับ อืม อยู่อันดับสองได้ไงวะเนี่ย ไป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  ไอ้นี่ทำไมมันแรงจังวะ ผมตามไม่ทันเลยเบียดมัน เบียดมันโอ้โหเบียดมันแต่ผมกระเด็น ไปครับไปครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค โอเคไป เฮ้ยอือหือเก็บบูทไม่ทัน เสียดาย แสงในในแสงในในเบียดมันเออเบียดมันเบียดมัน ติดในตัดหนี ไปครับผมโอ้โหมันมีในตัดคือเหนือกว่าเราอีกอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหกโค้ง ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหโค้งสุดท้ายแล้วไม่ทันนะครับผม ไม่ทันแล้วที่สองครับ เย้ โอ้ที่สามก็ตามมาติดๆเลยนะ ก็ถือว่าวิ่งดีนะคันนี้ วิ่งดีวิ่งดี แต่ว่าพลาดครับผม พลาดไปอยู่นิดนึงนิดเดียวนะ <laughs> มาครับมาดูรถระดับตำนานกันบ้างนะครับผมคราวนี้เป็นรถ Ford หนึ่งเก้าห้าหก Truck นะครับผมมันน่าจะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวเก่านะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม รถก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันอยู่ มันอยู่ระดับหายากเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะวิ่งดีอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปวิ่งดูกันครับผมชื่อด่านว่าแก๊สแก๊สแก๊ส <laughs> เออ มาครับผม ด่านนี้รับรองมันแน่นอนครับ พร้อมลุยพร้อมลุย อุ้ยออกตัวมาก็มีบูธให้แล้วอะ รับรองว่าสนามนี้มันแน่นอน ไปครับ ไปเลยอย่าไป เออความแรงระดับสามขีด เบียดไปครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหจานโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนซะแล้วผม ไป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  อย่าไปครับพี่น้อง ไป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 เว้ย ได้ยินเสียงเหมือนสไปเดอร์แมนจะอยู่ข้างหน้าเรา ไปครับไปครับ บูทเต็มแล้วฉีดบูท ไปไปไป อันดับสามแล้วตอนนี้แซง แซง แซงขึ้นมาครับ ไปเว้ยโอ้โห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  ดีนะมีเสาถ้าไม่มีเสานี่แหกโค้งไปแล้วเนี่ย ไหน drift โชว์หน่อยดิ โอ้โหโดนเบียดโดนเบียดโดนเฟียสเบียด มาดีครับมาดีครับ เออพอเราโดนพอเราโดนเบียดเราก็เบียดคืนได้ นี่เป็นไงหลบใยแมงมุมครับผม วู้ฮู้ โอ้โห โอ้โหสนามสนาม โอ้สนามไม่มีที่กั้นว่ะ เฮ้ยใยแมงมุมใยแมงมุม <laughs> โอ้โหอุตส่าห์หลบได้แล้วเมื่อกี้ ไปครับโอ้โหอะไรของกูเนี่ยเอาเอาหมุนติ้วเลย ไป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  อันดับสองแล้วผม ไม่ถือว่าแรงนะคันนี้ ถือว่าเฉยๆเลยคันนี้ครับ มาครับยิงยาว อันดับหนึ่งมันไปไกลมากแล้วทุกคน ติดบูทติดบูท ไปเว้ยไปเว้ย ยิงบูทหนี หนี หนี หนีให้ได้ หนีให้ได้ไปไปไป เบียดมัน หนีครับ หนีครับ หนีครับไปครับ โอ้ในตันหมดแล้ววะ ดิฟเอาในตันก่อน โอ้มันไม่ค่อยดิฟเท่าไหร่คันนี้ ไปเว้ย ไปเว้ยทุกคน อันดับหนึ่งต้องเป็นของเราเท่านั้นใหญ่แมงมุม <laughs> นึกว่าจะผ่านไปได้โธ่ มาครับดิฟโชว์อือดิฟโชว์จังหวะนี้แหกโค้งแหกโค้ง ได้อยู่ได้อยู่อันดับหนึ่งอยู่ครับ ใหญ่แมงมุมเอ้ยใหญ่แมงมุมหลบได้หลบได้ มาครับผมรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้ว ยาวไปยาวไป ไปเว้ยไปเว้ย ไม่มีใครตามผมทันแน่นอนครับ ระดับยามาตั้มสักสักอย่างนะครับผม <laughs> เรื่องขับรถที่ไว้ใจยามาตั้มได้เลยนะ แต่เรื่องอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเหมือนใยแมงมุมอยู่ข้างหน้าเก็บบูทไว้เก็บบูทไว้ เก็บบูทไว้ก่อน อย่าเพิ่งยิงครับเอาไว้เอาไว้หลบใยแมงมุมเนี่ย ไปเว้ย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 มีใครตามมาไหมยังไม่มีใครตามมาครับ เก็บบูทไว้ก่อนนะเอาไว้ยิงตัวใยแมงมุม อุ้ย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 เสาเสาเสาโอ้โห ไม่ได้แล้วต้องยิงสักนิดนึง ผมว่าบูทหลอดเดียวอะผมว่า ผมว่าใช้ดีกว่าที่มันเป็น ที่มันเป็นจุดนะถ้าเป็นจุดเนี่ยคือยิงแล้วยิงเลยนะครับ แต่อันนี้คือยิงยิงเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม หนีไปครับผม ชิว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  ชิวชิวครับจังหวะนี้เยอะไป ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โหอันดับหนึ่งเป็นของเราครับหลบใจแมงมุมไม่ได้ โอ้นึกว่าหลบได้นะเมื่อกี้ โค้งสุดท้ายแล้วเพื่อนเอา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 เข้าเข้าเส้นชัยโอ้ย อันดับหนึ่งครับผมโคตรเร็วโคตรเร็ว นี่ สุดยอดสุดยอดก็ถือว่าสนุกดีนะเกมนี้นะครับถ้าใครแบบเป็นสาวก Hot Wheels เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อได้เลยนะครับผมมาคันสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นรถโรเจอร์โรเจอร์ดอเจอร์อ่านถูกเปล่าวะเนี่ยเป็นรถความเร็วสองขีดนะครับควบคุมสามนะครับผมเบรกหนึ่งนะแล้วก็ความเร็วนี่ห้าขีดเลยนะครับผม มาครับ พร้อมลุยพร้อมลุย คันนี้นี่ใส่ supercharge อย่างใหญ่มาเลยนะครับ พร้อม ติดตัดไป ยิงยาว วู้ โอเคครับ drift drift โชว์ drift โชว์หน่อย drift โชว์หน่อยเลนในเลนในนี่ ยิงตัดหนีไป drift โชว์อีกรอบนึงครับ นี่ ยิงตัดหนี ผมชอบด่านนี้นะเพราะว่ามันมีที่ให้ drift แบบนี้ครับผม แล้วก็ยิงไอ้ตัดนี่ นี่ครับ ยาวไปครับ นี่ โคตรมันบอกเลยด่านนี้ ยาวไปโอ้โหนั่นแหละไอ้คันนี้วิ่งวิ่งดีว่ะทุกคน drift ง่ายดีครับ ดูดิ drift โคตรดีอ่ะ โอ้โห drift ดีมาก ดูโอ้โห ทาคุมิยังงงเลยครับ drift ได้ยังไงเนี่ย ไปเรื่อยอะทุกคน เดี๋ยวไป โอเคครับไปครับ ไปครับ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โหอันดับหนึ่งแบบงงๆนะครับ อันดับหนึ่งได้ยังไงครับผม แล้วดูแบบไม่มีใครแบบตามมาทันเลยนะ ดูดิโอ้โห drift โคตรสวย อืมสวยงามมาก โดดมาก็ drift ต่อครับโอ้โหสนามนี้ผม ผมว่าผมเซียนสนามนี้ว่ะทุกคน เนื่องจากผมวิ่งจนชินแล้วด้วยมั้ง ดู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 โอ้โหติดแต่ตาไปทางโค้งด้วยเอ้าเดี๋ยวไป อันดับหนึ่งครับผม ไม่มีใครตามทันนะ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับแรงจริงแรงจริงคันเมื่อกี้นี้นะครับผมชื่อว่าโรเจอร์ดอเจอร์นะครับผมก็โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน see you again ครับบ๊ายบาย